มีสุข โอ้โห ขอโทษ
เจ
เดี๋ยวตกขบวนนะมามาไม่ไม่ไล่คนมาบอกกันเลย ว่าอันผู้ใดว่างทุกคน เอาหน่วยบักกูดบักนาวลงมาเฮ็ดเออเอาเพิ่นสองก็บักกูดมาไว้ให้เมียเพิ่นบ่มี เอาเงาอีหยังตัวนี้ ไปเอาแล้ว เจ้าหน้าที่ล่ะ เออช่วยยายเอา เดี๋ยวขอเอา
ติดอยู่
เอา
ติดอยู่ ใส่ไปติด
เอาเอาเนี่ยปิดดังออกแล้วสูดเอานี่ รักษาเนี่ยออก นี่หมอหมอ สูดสูดเอานี่เนี่ย
นั่นแหละบอกกันเปิด
รักษา
เออคักนะวันยานะ
อะไรเราเปิดให้เพิ่นนะ